ดวงในช่วงนี้ของชาวราศีมีนกำลังพุ่งทะยานสู่ความสำเร็จและความร่ำรวยในช่วงนี้เพราะบุญเก่าที่ได้สะสมไว้ กำลังส่งผลแบบทวีคูณ ฟังให้จบ ดวงการงานดวงการเงินโชคลาภ เคล็ดลับการเสริมดวงชาวราศีมีน จะเหมือนมีแสงสว่างหลังจากที่ชาวราศีมีนเหน็ดเหนื่อย ทำอะไรด้วยความฝืนใจท้อแท้กับความยากจนความเจ็บความป่วย นั่นเป็นเรื่องของอดีต ชาวราศีนี้เหมือนแบกภาระแบกกรรมหนัก ทำดี ก็ไม่ขึ้น ลงมือทำอะไรบางครั้ง ก็ไม่เป็นไปตามแผน เงินที่เข้ามาก็เหมือนว่าจะมี อะไรบางอย่างที่ดึงเงินของเราออกไปจากธนาคาร สำหรับชาวราศีมีนสิ่งที่ควรทำในช่วงนี้ที่จะเป็นการเสริมบุญเป็นการเสริมดวงของเราให้ดวงชะตา ให้ประตูทรัพย์ให้ประตูสวรรค์ประตูแห่งโชคลาภเปิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร หรือเป็นเรื่องของการแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์บางท่านอาจจะทำบุญให้กับโรงพยาบาล ซื้อโลงศพให้กับผู้ยากไร้ ต้องบอกว่าชาวราศีมีน มีเรื่องของการขยายงาน มีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นี่ถือว่าเป็น เรื่องที่เป็นมงคลที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวราศีมีนมีโอกาสสร้างรายได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราคิดแล้วแต่ไม่ได้ทำสักที เหมือนมีอะไรบางอย่างมาดลจิตดลใจให้ชาวราศีมีนได้ขยับร่างกาย ได้ขยับความคิดให้เริ่มสิ่งใหม่ๆ ท่านใดต้องการที่จะเลื่อนตำแหน่ง ก็จะได้ตำแหน่งใหม่ที่ดีกว่า หรือบางท่านวางแผนว่าอยากจะไปอยู่ใกล้ๆกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ ก็จะได้สมหวังปรารถนาเพราะสิ่งที่ชาวราศีมีนได้สร้างไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เทพเทวดาประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบารมีของครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงบุญเก่า กำลังแรงขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดไว้ถ้าเริ่มลงมือทำ ชาวราศีมีนจะมีเส้นทางใหม่ จะมีชีวิตใหม่ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นในเรื่องของวงโคจรแห่งดวงนี้ กับโชคชะตาของชาวราศีนี้ กำลังเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางท่านไม่เคยถูกหวยเลยบางท่านเฉียดไปเฉียดมา ในสิ้นปีนี้ สำหรับชาวราศีมีนท่านใดที่ชอบเสี่ยงท่านใดที่ชอบ เสียว ในเรื่องของหวย ลอตเตอรี่หรือว่าลอตโต้ท่านใดที่อยู่ต่างประเทศมีโอกาส ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้รับเงินก้อนใหญ่มหาศาล ส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าชาวราศีนี้ กับไพ่สิบเหรียญ ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินจะมาจากหลายแหล่ง มาจากโชคลาภ มาจากโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้โอกาสใหม่สำหรับเรา เพราะฉะนั้นชาวราศีนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนก่อนที่จะลงทุนขอให้ศึกษารายละเอียดให้ดีบางครั้งบางคราวมันก็มีในเรื่องของคนที่กำลังหาผลประโยชน์กับเรา หรือบางท่าน กำลัง เริ่มทำธุรกิจ ขยายออกไปณยังต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเป็นโอกาสที่ดวงดาวจักรวาลกำลังส่งแรงบางอย่างให้กับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นการเงินจะมาจากหลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ให้กับเรา แล้วส่วนท่านใดที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัดลองสังเกตชีวิตตัวเองว่าที่ผ่านมา มันเจอกับทุกข์บางครั้งบางคราวเหนื่อยบางครั้งบางคราวท้อบางครั้งร้องไห้กับโชคชะตา ทำไมถึงเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นกับชีวิตเรา ต้องบอกว่าชาวราศีมีนเป็นคนที่ เป็นคนที่มีความกตัญญูเป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่ขี้สงสารคน ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็แอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก หก อันนี้สำหรับดูดวง แล้วท่านใด อยากจะให้อาจารย์เป็นสะพานบุญถวายสังฆทานแทนทุกท่าน ก็ติดต่อเข้ามาในเรื่องของ การดำเนินการบุญการร่วมบุญต่างๆก็ตามศรัทธาเร็วๆนี้อาจารย์กำลังจะ ไปทำบุญเก้าวัดก่อนปีใหม่เนี่ยต้องทำให้ได้ ในเรื่องของสุขภาพชาวราศีมีนยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าไพ่จะขึ้นมาสิบดาบ แต่ถ้าไพ่บริวารต่างๆขึ้นมาไม่แรงหรือว่ามีไพ่เดอะซันไพ่เดอะสตาร์ขึ้นมา หรือว่าจะเป็นไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นมาก็หมายความว่าชาวราศีมีนถึงแม้ จะไปตรวจพบโรคร้ายไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ เนื้องอกต่างๆหรือว่าโรคอะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น จากสิ่งที่ร้าย จะหาย จากสิ่งที่ร้ายจะกลายเป็นเจอหมอที่เก่ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพจะเป็นสิบดาบจะเป็นเก้าถ้วยก็หมายความว่าในตำแหน่งเหล่านี้ ถึงแม้จะเกิดเรื่องแย่แต่มันก็จะมีอีกมุมหนึ่ง ที่เราจะโชคดี นะเพราะฉะนั้นการทำนายในครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีมีนจะเจอเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพส่วนในเรื่องความรัก ต้องบอกว่าชาวราศีมีนเนี่ย ความรักในช่วงหน้าหนาวนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็น แดเนียล ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่ไม่ว่าจะเป็นซอยเตียงซุด ในช่วงจังหวะนี้ต้องบอกว่าชาวราศีมีนมีความเนื้อหอมอย่างมากจะรู้สึกว่าตัวเองผิวพรรณเนี่ยมันเปล่งปลั่งขึ้น มันก็หมายความว่าออร่าในตัวกำลังเริ่มเกิดขึ้น ทำให้เรามีเสน่ห์มหาเสน่ห์แต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนเหลือเกินมันก็เป็นเรื่องของ ทัศนคติเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่เรามีความเชื่อในรูปแบบนั้น แล้วเราก็ยึดมาตลอดชีวิต แต่เรื่องของกาลเวลามันก็จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปหลายๆท่าน เจอความรักที่มีแต่อุปสรรคเจอความรักที่มีแต่การหักหลังแต่ความรักในครั้งนี้ขอให้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป สวรรค์เทวดาจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชาวราศีมีน ท่านใดที่มีครอบครัว เรื่องของ ทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งทำให้เราตัดสินใจที่มันผิดพลาดได้ บางคนอาจจะท้าทายกันเลิกกันเลยไหมล่ะพี่ด่าง บางคนอาจจะ สิ่งที่เคยทำแล้วก็ไม่ทำ มันกลายเป็นว่าในช่วงแรกมันดี แต่พออยู่ไปนานๆเข้าสันดานเริ่มออกเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์เทพอยากจะพูด อยากจะบอกพวกเรา ก็คือเรื่องของเสมอต้นเสมอปลาย อาจารย์อาจารย์วันแรกเนี่ย พี่ดอนนาเขาเฮี้ยตั้งแต่วันแรกเลยเพราะหนูเจอในผับตอนนี้เขาก็ยังเฮี้ยอยู่แต่ลึกๆหนูกะว่าเขาน่าจะเปลี่ยนนะ อันนี้เป็นความคิดที่โง่เขลามาก ส่วนใหญ่แล้วจำไว้เถอะว่าโอเคมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแต่เนื้อแท้หรือว่าคาเนค character มันเป็นยังไงมันก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบนั้นคนเห็นแก่ตัว ยิ่งนานวันเข้าจะยิ่งเห็นแก่ตัวเราชัดขึ้น เพราะฉะนั้นทัศนคติหรือว่าการอยู่ในรูปแบบครองเรือนต้องใช้ความอดทน การเลือกคู่ การเลือก อาชีพ การลงทุน สิ่งเหล่านี้ถ้าเลือกผิดชีวิตพัง ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกในช่วงก่อนปีใหม่นี้ท่านใด ที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองติดขัดชีวิตตัวเองมันไปไหนไม่รอดสักที มีเงินเท่าไหร่ มันก็หลุดออกไปจากมือเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกทุกคน สิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วพวกเราหลงลืมกันมานาน ข้อแรกสำคัญที่สุด ตักบาตร ทำสังฆทาน การปล่อยปลาการปล่อยนกไม่ได้บุญเท่าไหร่อาจารย์บอกเลย ถ้าปลาไม่ถูกจับก็ไม่ถูกปล่อย ถ้านกไม่ถูกจับ ก็ไม่ถูกปล่อย สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้พวกเราทำคือไปแหล่งที่ทำบุญไม่ว่าจะเป็นตามวัดตามแม่น้ำที่มีปลาเยอะๆซื้ออาหารให้เขา ทำให้เขาอิ่ม เจอคนยากคนจน เจอผู้ยากไร้เจอหมาเจอแมวจรจัดให้อาหารสัตว์เหล่านี้บุญกุศลแรงที่สุด หรือบางท่าน ทำบุญโรงพยาบาลอันนี้ก็ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ใส่บาตรต้องใส่ทำสังฆทานยังต้องทำอาจารย์ถ้าหนูอยากง่ายหน่อยล่ะอยากจะให้หนูรวยเร็วแล้วหนูเอาเอาอืม แล้วหนูใส่เงินไปเลยเนี่ยหนูจะรวยไหมเจ้าอาวาส รวย สำหรับชาวราศีมีน เทพที่ควรจะไปขอพร แล้วได้ผล พระวิษณุ อันนี้ดีสุดสำหรับชาวราศีมีนผู้พิทักษ์จักรวาล ผู้ที่ฟื้นฟูหลักธรรมะ แล้วการขอพรอีกอย่างหนึ่ง ที่จะได้พรแล้วก็สมปรารถนา คืนพระจันทร์เต็มดวง แล้วท่านใดที่จะต้องไหว้ เจ้าที่เจ้าทาง หรือจะไหว้ พระแม่ธรณีในช่วงวันสำคัญของเราไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เราจัดอยากจะจัดบุญพิเศษ สิ่งที่จะต้องถวาย ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สำหรับตำราที่อาจารย์ศึกษามาขอให้เป็นสามอย่างนี้ ถ้าเป็นสัตว์ขอให้เป็นสัตว์กีบ สัตว์กีบคืออะไรสัตว์กีบ จะเป็นหมู จะเป็นวัว อันนี้ ถือว่าไหว้แผ่นดินไหว้พระแม่ธรณีแล้วก็มีสัตว์ปีก สัตว์ปีกมีอะไรบ้างสัตว์ปีกก็มีเป็ดมีไก่แล้วนกได้ไหมไม่นิยม แล้วถ้าเราจะไหว้ มหาคงคาล่ะสัตว์เกล็ดจำไว้ว่าสามอย่างนี้ เราได้ทั้งฟ้าเราได้ทั้งดินเราได้ทั้งน้ำเพราะฉะนั้นสัตว์กีบ สัตว์ปีกสัตว์เกล็ดสามอย่างนี้ถือว่าเป็นมหามงคล สำหรับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผลไม้ขอให้เป็นผลไม้สีเหลืองอันนี้ดีที่สุดท่านใดอยากจะร่วมโครงการ วีลแชร์แห่งบุญในครั้งนี้หนึ่งคันของเรา อาจเป็นชีวิตใหม่ของใครอีกหลายคน ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ตามเบอร์บัญชีด้านหลังนี้กสิกรไทย หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สุพิชยาลวะเปารยะ พวกเราลองคิดตามดู ถ้ารถวีลแชร์หนึ่งคันทำให้ผู้ป่วยคนหนึ่งไปถึงห้องรักษาได้เร็วขึ้น ถ้ารถคันนั้น พาใครบางคน กลับไปกอดครอบครัวได้เร็วขึ้น ถ้ารถคันนั้น ช่วยยื้อชีวิตของคนที่กำลังอ่อนแรง และถ้าในวินาทีนั้นเป็นรถที่เราได้ร่วมกันซื้อ หัวใจของเราจะรู้ว่า เราได้ทำสิ่งที่มีค่ามากกว่าคำว่าทำบุญ เราได้ช่วยคนคนหนึ่งให้กลับไปใช้ชีวิต ให้กลับไปมีความหวัง ให้กลับไปมีรอยยิ้ม อาจารย์ขอเชิญทุกท่านร่วมสร้างความหวังนี้ด้วยกัน ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องกดดัน แต่เงินทุกบาทจะกลายเป็นกำลังใจของคนที่กำลังเจ็บปวด และกำลังรอความช่วยเหลืออยู่จริง ให้วันนี้เป็นวันที่เราได้ร่วมมือกันเปลี่ยนชีวิตของใครสักคน แม้เขาไม่รู้จักชื่อเรา แต่เขาจะได้รับความรักจากเราทุกคน ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงิน ให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์สุพิชยา การเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์คือการเริ่มต้นชีวิต คือการเริ่มต้นการเงินใหม่ คือการให้เกียรติเงิน รุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย สำหรับรุ่นคลาสสิก ส่วนรุ่นพรีเมียม สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย จำไว้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวหรือว่าทรงสวย ชาวราศีมีนพลังเงินกำลังพุ่ง อย่าให้รั่ว กระเป๋าใบนี้ เหมือนเพิ่มไฟให้กับโชคทางการเงิน ไม่ซื้อเท่ากับปิดแสงโชคของตัวเอง ที่มาของกระเป๋าสตางค์เกิดจากหนังสือเล่มนี้ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว คุณคาเมดะจุนอิชิโร่ได้เขียนไว้นานแล้ว เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์เปรียบเสมือนบ้าน เปรียบเสมือนที่อยู่อาศัย เปรียบเสมือนโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา กระเป๋าสตางค์ที่ดีควรจะเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาว กระเป๋าสตางค์ทรงสวย มีกฎอยู่สองกฎใหญ่ๆ กฎแรกคือกฎคูณสองร้อย หมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋าคูณสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา ส่วนในเรื่องของรูปทรงต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้เท่านั้น เพราะกระเป๋าสตางค์ทรงยาวเป็นรูปทรงที่ดีต่อธนบัตรเป็นพิเศษ จำไว้ว่าเงินก็มีชีวิต มันกำลังมองว่าตัวเองได้รับการ ปฏิบัติอย่างไร สำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์อาจารย์ต้องบอกว่าก่อนที่จะมีวันนี้ได้ของอาจารย์ ก็เริ่มจากความเชื่อนี่แหละ สมัยตอนที่อาจารย์เล่นดนตรี ก็เป็น เหมือนพนักงาน ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับหนุ่มโรงงานสาวโรงงานทั่วไป กินเงินเดือน แต่แค่ไม่ต้องไปแบกไม่ต้องไปหาม ในช่วงนั้นต้องบอกว่าอาจารย์ชีวิตค่อนข้างแย่มาก ทุกครั้งที่ จะซื้อของก็ต้องรอป้ายสีเหลือง อะไรที่ลดราคาอาจารย์ก็ จะซื้อตุนไว้ ให้กับลูกๆเอาไว้กับครอบครัว เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นในช่วงที่อาจารย์กำลังเดินทางไปทำงานจนไปเจอหนังสือ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอาจารย์ซื้อมาอ่านหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จนเข้าใจว่าเงินจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้น เงินก็ต้องการที่อยู่เงินก็ต้องการสถานที่ที่ปลอดภัยเพราะนั้นอาจารย์ก็ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เงินเดือนที่ออกมาใน เดือนนั้นหลังจากที่อาจารย์ อ่านหนังสือ ถ้าวันนี้เราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชีวิต นำเงินเกือบทั้งหมดของเงินเดือนซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวตามที่หนังสือแนะนำสุดท้ายแล้วต้องบอกว่า ชีวิตของอาจารย์ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง แต่ช่วงแรกของการใช้กระเป๋าต้องบอกเลยว่าอัตคัด ลำบากมาก ทำตามที่ หนังสือแนะนำหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียงแบงค์ไปทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการ ไม่เอาอะไรที่มันอัดแน่นเข้าไปในกระเป๋า ทำให้เงินรู้สึกอึดอัดไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังอาจารย์ไม่ใส่ ทำให้ กระเป๋าสะอาดที่สุด จำไว้ว่าเงินมีนิสัยรักความสะอาดอย่าเอาอะไรไปใส่เขาจนตุงเขาจะรู้สึกอึดอัด กระเป๋าสตางค์สุพิชยา สั่งรวยเรียกทรัพย์ถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันอาจารย์เทพแล้วอย่างนี้ใช้เมื่อไหร่ดีใช้เดี๋ยวนี้ใช้แล้วรวย อาจารย์ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวชาวราศีมีนบารมีแห่งครูบาอาจารย์ผลบุญที่ได้สร้างมาขอให้ชาวราศีนี้ ได้เจอกับประตูสวรรค์ขอให้ประตูโชคประตูลาภเปิด ประตูมหาสมบัติจงเปิดให้ชาวราศีมีนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี